สวัสดีทุกคนที่ที่เคารพทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับมีนาอีกแล้วในช่องของ Mena S I D สามสองหนึ่งโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดกล้องก่อนอะ หนักกว่าเดิมอีก อ่ะและในวันนี้มีนาก็จะมาเล่าเรื่องเอ่อตำนานที่ในเนื้อเรื่องมีนาเขาเล่าสืบทอดสืบทุยสืบทอดกันมานะคะนั่นก็คือเรื่องเออ เออเรื่องนี้เลย มันมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษไง ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Alligator Blood Rose เอ่อทุย Alligator Blood Rose นะคะ Rose ที่แปลว่ากุหลาบนะ Alligator นี่จระเข้ปะจระเข้ก็ต้อง crocodile นี่เออ อ่ะเรื่องนี้มีชื่อว่ากุหลาบเลือดจระเข้นะ เป็นตำนานที่เขาเล่าสืบทอดต่อกันมาในเนื้อเรื่องของมีนาเนี่ยก็คือ ในการ์ตูนของมีนาเนี่ยก็คือพ่อมีนาเนี่ยเล่าไอ้เรื่องเนี้ยให้เธอฟังก็ มันเหมือนทำให้เธอเนี่ยมีความสำคัญกับการ์ตูนของก็ได้มากขึ้น อ่ะเรื่องราวเป็นไง แต่ก่อนที่เพื่อนๆจะได้รับฟังกันวันนี้ อาจจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ได้ โปรดใช้จักรยานโปรดใช้จักรยานในการรับชมด้วย ไปเลยก็เลยมาทีเนี้ยคือในเรื่องมีอยู่ว่า มีหญิงสาวคนหนึ่งเนี่ยที่ตาผิดปกติข้างซ้ายขวาหรือซ้ายก็ไม่รู้แหละ ก็คือ เธอเนี่ย ผิดปกติอยู่ข้างเดียวนั่นแหละ เพราะว่าตาข้างนั้นของเธอเนี่ยที่มีผ้าปิดตา มันเป็นเหมือนลักษณะคล้ายกับดวงตาจระเข้ แต่ด้วยความที่พ่อของเธอเนี่ยยังอุตส่าห์ใจดี หญิงสาวที่พูดนี่ก็คือมุมฝั่งขวานี่เลย คนนี้เลย ก็คือเธอคนเนี้ยชื่ออะไรทำไมหน้าเหมือนมีนาจัง คนนี้ชื่อว่า นีมานะคะ นีนออีนีมออามา นีมา โอเค ก็คือนีมาเนี่ยเป็นหญิงสาวที่เป็นสาววัยรุ่นหน่อยอ่ะ เธอเนี่ยทำงานอยู่ที่เอ่อฟาร์มโอ้ยเหี้ย ฟาร์มจระเข้ของพ่อเธอนะคะ แล้วทีเนี้ย นีมาเนี่ยได้ของขวัญเป็นจระเข้ เอ่อมีนาจะบอกว่าไอตัวเนี้ยไอตัวที่คือจระเข้ที่นีมาเลี้ยง นีมาเนี่ยตั้งชื่อจระเข้ตัวนี้ว่าครอก เจ้าจระเข้ตัวเนี้ยของที่นีมาเลี้ยงเนี่ย มันเป็นจระเข้สัญชาติอังกฤษ เพศผู้ แล้วมันมีสีที่แปลกกว่าตัวอื่น คือมันเป็นน้ำเงินไม่ใช่น้ำเงินดิดำเขียวๆหน่อยอ่ะคือแบบจะดูดำๆเขียวๆหน่อยแบบเขียวแก่อะไรแบบเนี้ย ส่วนนีมาเนี่ยที่ได้จระเข้ตัวเนี้ยเป็นของขวัญเธอก็ดีใจและขอบคุณพ่อ ที่พ่อเธอหาของขวัญมาแบบนี้ นีมาน่าจะไม่ชอบพวกแมวพวกหมาไอ้พวกสัตว์ขนฟูพวกนี้รวมไปถึงมีนาด้วย เพราะว่ามีนีมากับมีนาเนี่ยคือนิสัยเหมือนกันเลยนะ ไม่ชอบพวกหมาแมวอะไรพวกนี้ชอบแต่ไอ้พวก สัตว์เลื้อยคลานอะไรพวกเนี้ย แต่บางทีก็นีมาคือแต่ปกติแล้วนีมาเนี่ยก็นีมาคือเธอรักสัตว์นะ อันนี้หญิงสาวในตำนานนี่คือนีมานะ ส่วนส่วนมีนาเนี่ยก็คือรักสัตว์เหมือนนีมานะคือ นีมาเนี่ยเขาบอกว่าหน้าเหมือนมีนาเลยนะ ไม่รู้ว่าใช่มีนาในชาติที่แล้วหรือเปล่าก่อนจะมาเกิดเป็นมีนาในชาตินี้ทุยไม่ใช่ อืม มีนาชาติแล้วเป็นนาคนะจ๊ะส่วนนีมาเนี่ยด้วยความที่ว่าเธอเป็นสาวแบบสวยๆหน่อยนีมาเนี่ยทำงานที่เอ่อฟาร์มจระเข้เพื่อนๆคงได้ยินแล้วใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเธอเอาเจ้าจระเข้ตัวเนี้ยเธอตั้งชื่อว่าครอกนั่นแหละก็ถูกแล้วล่ะครอกในที่นี้ไม่ได้หมายถึงนาฬิกาแต่อย่างใดนะก็คือครอกนี่หมายถึงเอ่อ crocodile อะแต่คำว่าครอกเนี่ย คำว่าครอกเนี่ยเธอตัดไอ้คำว่า โคกับไดออกมีคำคำว่าครอกอย่างเดียว ครอกเนี่ยเป็นจระเข้เพศผู้แถมซ้ำมันก็ติด นีมาเหมือนกัน <laughs> กูสับสนชื่อตัวละครว่ะ <laughs> นีมาเนี่ยเขาก็แบบว่า เออเป็นแบบหญิงสาวที่แบบสวยๆหน่อย นีมาเนี่ยเขาเลี้ยงจระเข้ที่ชื่อว่าคอกใช่ไหมนีมาชอบเอาเวลาที่ว่างๆเนี่ยมาเล่นกับคอกบางครั้งก็ว่ายน้ำเล่นกับคอกด้วย นีมาเนี่ยดูแลเจ้าจระเข้ตัวนี้เป็นแบบว่าเป็นอย่างดีราวกับว่ามันเป็นลูกหรือสามีของเธอเธอก็รักมันมากๆแล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยของที่แบบว่าเป็นเรื่องราวที่เศร้าสำหรับนีมาเลยก็คือ นีมาเนี่ยกลับมาแล้วพบว่า ครอกเนี่ยโดนคนเนี่ยเอาหนังมันเนี่ยไปทำเป็นเหมือนแบบเอาหนังมันไปขายส่วนเนื้อมันก็เอาไปย่างนีมานี่คือร้องไห้เสียใจมาก ก่อนจะกั้นได้นี่ก็ต้องพาพ่อมาปลอบก็ต้องพ่อก็ต้องมาเดินมาปลอบใจแบบโอ๊ยไม่เป็นไรลูกเก็บชิ้นส่วนที่มีอยู่ไว้เถอะพ่อต้องเอาพ่อต้องขายเนื้อพวกนี้ไปบริจาคพ่อต้องบริจาคเนื้อพวกนี้พวกพ่อต้องการกำไรอะไรมานี้ เศร้าอยู่นะสำหรับนีมาเนี่ยนีมาก็เลยตัดสินใจเนี่ยเอาหัวใจของการ์ตูนไม่ใช่การ์ตูนดิ ครอกเนี่ยไปฝังแถวแถวตลิ่งเพื่อนๆคงงงว่าตลิ่งที่นีมาเนี่ยอาศัยอยู่แถวแถวบ้านเธอมันเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดู อ่ะนี่ก็คือภาพทั้งหมดที่มีนาเราที่มีนาว่าไปแล้วนะอ่ะคือเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะ ไอตัว เดี๋ยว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 ขอแป๊บนึง อ่ะ แถวเนี้ยก็คืออ่ะสมมุตินะไอตัวมีนาวาดนีมาแบบนี้แหละก็คือ นีมาเนี่ยตลิ่งบ้านนีมาจะเป็นอย่างนี้คือน้ำตอนแรกๆมันจะตื้นอยู่ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยนีมาเนี่ยเอา เอาเอ่อเนี่ยเอาหัวใจของครอกกับเกล็ดของมันเนี่ยมาฝังแถวแถวบริเวณนี้ที่มินาวงไว้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ย พอเธอฝังปุ๊บเนี่ยเธอก็ภาวนาว่าขอให้คอกเนี่ยกลับมาหาเธออีกครั้งดูเหมือนว่าเธอจะรักคอกมากๆและทีเนี้ย เลือดของคอกน่ะมันก็ได้ไหลอ่ะคือตอนนั้นคอกมันตายใช่ไหมซากศพมันยังอยู่ไม่ได้เก็บแล้วเลือดมันเนี่ยก็ไหลมาอยู่บริเวณเนี้ยตอนนั้นมันกำลังมีก้อนต้นอ่อนกุหลาบพอดีเลย และทีเนี้ยบ้านของนีมาเนี่ยตลิ่งมันก็น้ำมันก็เต็มพอดีตอนแรกเธอกะว่าจะเอาจระเข้มาเลี้ยงที่นี่และทีเนี้ย ดอกกุหลาบเลือดจระเข้ก็ได้งอกขึ้นมาคือมันคือไอ้ที่มันชื่อว่ากุหลาบเลือดจระเข้เป็นเพราะว่าพอเราตัดปุ๊บเลือดของมันเนี่ยคือเลือดของมันจะไหลออกมา และรวมไปถึงมันก็ยังงอกดอกกุหลาบไหมไม่ใช่กุหลาบดิอันเนี้ยคือมันดอกกุหลาบนะอันนี้ก็ดอกบัวว่าประมาณนี้แหละแล้วทีเนี้ย พอมันงอกขึ้นมาเนี่ยไอ้กุหลาบกับดอกบัวเนี่ยก็ช่วยทำให้จระเข้ของเธอเนี่ยอ่ะนี่คือว่าจระเข้นะจระเข้ของเธอเนี่ยมันผ่อนคลายยังไงเพราะมันจะปล่อยละอองอะไร <laughs> อายวะเอาเป็นอย่างเอาเป็นอย่างอื่นได้ไหมสเปรย์กูก็ฉีดแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยอ่ะเนี่ยคือมันก็ปล่อยละอองมันก็ปล่อยละอองมาทำให้จระเข้ที่เธอเลี้ยงไว้เนี่ยมันอารมณ์ดีมันผ่อนคลายอะไรประมาณนี้แน่นอนคือ นีมาเนี่ยก็ ก็รักจระเข้ตัวนั้นมากและนีมาเนี่ยก็ยัง ชอบเล่นพิธีกรรมของที่มันเกี่ยวกับจระเข้อ่ะ ทีเนี้ยนีมาเนี่ยก็เป็นหญิงสาวเนี่ยที่ดูเหมือนจะมีความเป็นตัวเองสูงมากไม่เคยแบบว่าโดนใครด่าก็แบบ I don't care อะไรประมาณเนี้ยแล้วยุคสมัยที่นีมาเธอเกิดเนี่ยเธอเกิดนะก็คือเธออยู่ในยุคสมัยที่ฝรั่งกับกับ กับชาวไทยอ่ะฝรั่งชาวฝรั่งกับชาวไทยกำลังดีกันแล้วทีเนี้ยนีมาก็เลยแบบเก่งเรื่องภาษาอังกฤษแล้วแน่นอน เธอชอบพูดภาษาอังกฤษเพราะว่าตอนนั้นมันเหมือนกำลังมันอยู่ในยุคกลางพอดีไง แล้วทีเนี้ยนีมาก็เลย กลายเป็นตำนานของความรักผูกพันระหว่างหญิงสาวกับจระเข้นั่นเอง ก็เลยมันเป็นตำนานนี่แหละ แล้วทีเนี้ยพอตำนานเนี่ยพ่อมีนาเล่ามาให้มีนาฟังใช่ไหมมีนากับการ์ตูนเขาก็ได้ก็แบบเฮ้ยเจ๋งดีว่ะก็เลยอยากเล่นแสดงละครนี้บ้างกุหลาบเลือดจระเข้คือภาษาไทยมันบอกว่ากุหลาบเลือดจระเข้ใช่ไหมแต่พอมีนาเอา Google Translate นี่แหละไปแปลมาแปลเป็นภาษาอังกฤษมันก็เป็นคำว่า Alligator Blood Rose นั่นเองก็คือ กุหลาบเลือดจระเข้แหละแต่ว่ามันจะเป็นอย่างเงี้ย Alligator Blood Rose ก็คือมันก็เป็นเรื่องราวคือคนอังกฤษเขาจะเรียกว่า Alligator Blood Blood Rose ส่วนภาษาไทยก็เรียกว่ากุหลาบเลือดจระเข้อะไรมาเนี้ย มีนากับการ์ตูนเขาก็ได้เนี่ยพอได้ฟังเรื่องราวใบนี้ก็แบบว่ารู้สึกว่าปลื้มใจกันมากๆเลยทำให้ทั้งคู่เนี่ยคุยถูกคอกันพอดี คู่รักกันปะเนี่ยแต่ดีนะไอ้สองตัวนี้มันเป็นคู่มั่นกันเป็นคู่จิ้นกันอ่ะ การ์ตูนเขาก็ได้เนี่ยก็เลยแบบเฮ้ย <laughs> กูอายว่ะฟังเสียงผู้ชายทีไรกูอายทุกทีว่ะอ่ะเอาใหม่นะ คือเสียงผู้ชายมันยังไม่ค่อยทำไม่ค่อยเหมือนไม่เท่าไหร่คือเจ้าจระเข้เนี่ยที่ชื่อว่าครอกใช่ไหมส่วนเนี้ยนีมาเนี่ยคือหญิงสาวในเรื่องเล่าที่เขาพูดกันไว้ แล้วทีเนี้ยมีนากับการ์ตูนเขาก็ได้เนี่ยก็รู้ว่ากุหลาบสีนั้นกุหลาบเลือดจระเข้เนี่ยมีหลายสีและกุหลาบอันนั้นเนี่ยมันจะปลูกได้ด้วยมันเล่ากันว่ากุหลาบที่ทั้งคู่ชอบนั้นเป็นกุหลาบวิเศษ และทีเนี้ยตำนานของนีมาและจระเข้ที่เธอรักเนี่ยก็เป็นเรื่องราวในตำนานที่มีคนบอกว่านีมาอาจจะเป็นนางฟ้ามาเกิดก็ได้นีมาอาจจะเป็น เจ้าแม่ของจระเข้ก็ได้อะไรวันนี้ซึ่งนีมาเนี่ยมีความรักเยอะเหมือนกับมีนาเลยนะแต่นีมานี่คือหน้าตาเหมือนมีนามากเลยไม่รู้มีนาในชาติที่แล้วปะเนี่ย ก็ ความรักเนี่ยมีได้แม้กระทั่งคนแล้วก็สัตว์ แม้กระทั่งคนด้วยกันเอง ครอบครัวเราเราก็ยังรักเลยนะเออครอบครัวนี่แหละก็คือสิ่งที่ดีละคือเราได้ข่าวว่าความรักเนี่ย ชนะทุกสิ่ง เออ ใช่ ความรักแม่งชนะทุกสิ่งไอ้เหี้ยแล้วคือ Mena เนี่ย สัญลักษณ์ของเธอเนี่ยคือหัวใจเนี่ยที่มันหมายถึงว่าความรักชนะทุกสิ่ง มันก็คือเป็นเรื่องราวที่ดีมากเลย เจ้า Alligator Blood Rose นี่ก็เปรียบเสมือนว่าความรักคือสิ่งที่ทรงพลังและยิ่งใหญ่มากๆ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดใน Alligator Blood Rose ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยนะคะ ขอบคุณมาก และเจอกันใหม่นะคะ ในเรื่องราวต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย